ปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของ The Face Shop นะคะ
อืม
ก็คือ The Face Shop FMGT Designing Eyebrow Pencil ซึ่งเป็นดินสอเขียนคิ้วที่เป็นหัวเขียนนะคะชอบมากๆสีสวยมากๆสีธรรมชาติมากๆ แล้วก็เขียนง่าย และที่สำคัญบำรุงคิ้วของเราด้วยค่ะมีวิตามิน E ด้วย
คิ้วก็คือมงกุฎของผู้หญิงเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะสำหรับย่าคิ้วคือสิ่งที่แบบชัดที่สุดบนหน้า ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องแบบว่าดูแลนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าเลือกซื้อค่ะก็จะใช้
ยาย่าใส่ ยิ่งกล้องอยู่ผมไม่เห็นปาก
แบบนี้เลยเพราะว่าเขาบำรุงคิ้วได้ด้วย
สำหรับรุ่นนี้มันมีความเก๋ความปังยังไงบ้างครับหรือมันเขียนง่ายสำหรับน้องคนนี้
หัวเขาแบนค่ะสำหรับย่ามีปัญหาแบบคิ้วชอบแหว่งเป็นซี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อะไร
ก็จะใช้อันนี้เพราะว่ามันแบนแล้วมันเป็นหัวที่สามารถวางแล้วก็เขียนได้เลยง่ายง่ายง่ายสำหรับย่าค่ะแล้วน่าจะง่ายสำหรับทุกคนที่ยังเขียนคิ้วไม่ค่อยเก่ง
ไม่ได้ยินเสียงแป๊บนึงยาย่ามันไม่ได้ยินเสียง
หนูต้องพูดดังกว่านี้ใช่ไหม
น้องบอกว่าดังได้แค่นี้น้องบอก
ไม่ใส่
โอเค
face shield ได้ไหม
ฮะ
เอาไหมคะมีนะคะ
เออใส่ face shield ดีกว่าเพราะว่ามันไม่เห็นปาก
ทำไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลยอ่ะงั้นพูดดังๆแล้วกันเดี๋ยวจะลง
จริง
แมสดีเกินปิดเสียง
แต่น้องบอกว่า
แล้วถ้าหนูพูดแบบนี้อะคะ
อ่ะโอเคหน่อย
อ่ะคนรอบข้างเงียบๆหน่อยนะคะ
ก็จะตะโกนไป
อ่ะยาย่า
รอไหมหรือไงครับแม่
เอาไหมคะ
รอหรือไง
กลัวพี่ย่าเหนื่อย
รอไหมหรือไง
รอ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 
โอเคเพราะว่าร้อนมากเลยอันนี้
แมสมันหนามากเลยอันเนี้ย เดี๋ยวเดินออก
เพราะเมื่อกี้ก็พยายามแกะที่น้องพูดก็
แมสนะหกชั้น
แม้หกชั้น
แมสหกชั้นยาย่าบอกเมื่อกี้
อ๋อสองชั้นเลยเหรอ
หกชั้น แมสมันแบบ
เพราะว่าไอ้เกมบอกว่ายาย่าพูดดังอ๋อหนูดังแล้วค่ะน้องพูดอย่างนี้ น้องพูดอย่างนี้ค่ะที่ลงมา
ทำไมกันแต่ฟังเรามากกว่า
ไกลเลยแม่ดูแม่นมแม่นมยาย่า
อ่ะแล้วยาย่าขยับเข้ามาใกล้ๆไมค์นะลูก
เอาอย่างนี้ครับจะ
อ่ะเงียบๆนะคะอ่ะสามสอง
เอาเพิ่มเติมอีกนิดเนาะ สำหรับยามีวิธีหรือวิธีการเขียนคิ้วให้มันปังเก๋ยังไงบ้าง
สำหรับย่านะคะต้องเลือกตัวที่ดีสำหรับคิ้วของเราค่ะซึ่ง ต้องตัวนี้เลย The Face Shop FMGT Designing Eyebrow Pencil ค่ะเป็นหัวที่แบบว่าเขียนนะคะเป็นแบนเพราะฉะนั้นจะเข้าทรงคิ้วของเราได้ง่ายมากๆย่าชอบมากๆค่ะแล้วก็สีธรรมชาติด้วย
เอาฝากไหมฝากไหมเผื่อแบบใครอยากจะแบบ
ค่ะ
ค่ะ
สวยๆเก๋ๆตามเทรน
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ The Face Shop นะคะ FMGT Designing Eyebrow Pencil นะคะเขามี 6 เฉดสีด้วยกันค่ะเหมาะสำหรับแบบผู้หญิงผู้ชายใครที่ชอบเขียนคิ้วนะคะอันนี้เขียนง่ายมากๆแล้วก็ที่สำคัญบำรุงคิ้วได้ด้วยค่ะมีวิตามิน E แล้วก็แว็กซ์ธรรมชาติค่ะ
ครับสำหรับย่าชอบใช้เฉดอะไรไงครับเฉดสีอะไร
ย่าใช้ ย่าจริงๆใช้เฉด
เฉด
5 ค่ะ dark brown หรือไม่ก็บางวันที่แบบอยากจะเท่ขึ้นมานิดนึงก็จะใช้ dark gray ค่ะ 06
โอเคอันนี้เพิ่งพี่ย่าเพิ่งลงเครื่องมาเลยเนาะสำหรับวัน
โอเค
ใช่ค่ะรู้สึกพูดไม่รู้เรื่องมาก
นี้
หนูสวิตช์ภาษาได้หรือยังตอนนี้
สัมภาษณ์ภาษาอังกฤษ
สัมภาษณ์อังกฤษค่ะ เป็นไงคะกลับบ้านไป
ค่ะก็เป็น holiday ที่ยาวที่สุดในชีวิต
ค่ะ
เออกี่วันลูก
21 วันค่ะใช่ค่ะก็กลับบ้านค่ะแล้วก็ ไปเที่ยวแบบนู่นนี่นั่นแถวๆบ้าน
ก็คือไม่ได้ไปมา3 ปี
3 ปีค่ะใช่ค่ะไม่ได้เจอแบบคนที่บ้านที่นอร์เวย์3 ปี
เป็นไงคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมคะ
กิจกรรมเยอะไหมคะ
โหรู้สึกเหมือนแบบเป็น holiday ที่เหนื่อยมาก เพราะว่าไปหาคนนู้นแบบ ไปกินข้าวแบบแม่อยากแบบแม่แบบเหมือนแบบอยู่นี่เราไม่ได้ทำอะไรค่ะก็เลยไปถึงแล้วแบบเรา active กันมากเราทำความสะอาดบ้านเราแบบ
ค่ะ
ทำอาหารทุกวัน
เออเรียก
ก็คือแบบเรียกว่าไปชาร์จแบตเต็มที่เลย
ใช่ค่ะได้เจอทุกคนในห้องเดียวกันไม่ใช่ผ่านโทรศัพท์แล้วก็รู้สึกดี
เออ มี plan อะไรตกหล่นไหมคะที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้ทำครบไหม
ได้ทำครบไหม
ทำครบครบไหม
ว่าครบนะ
<laughs>
ยังซื้อ
เออ
ครบ
ต้นไม้
ใช่ อยู่นานจนปลูกต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ
จ้ะอย่างพี่แบร์นี่คืออยู่ใน plan ไหมคะที่เขาบินตามไปอะไรอย่างเงี้ย
หรือเขาบินไปเซอร์ไพรส์เรา
ตั้งใจไว้อยู่แล้วค่ะ
ว่าจะไปเจอกันนัดกันแล้ว
ว่าจะไปเจอเพราะว่า คุณพ่อคิดถึงพี่แบร์
โอ้
<laughs> ก็เลยไปพี่แบร์ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเจออีกที
พี่แบร์ไปกี่ประเทศก่อนเริ่ม <laughs> เห็นไปอยู่เยอะมากเลย
ก็ มีเยอรมันกับสวิสแล้วก็นอร์เวย์
3-4 เออ
มีเขาไปสนุกมากขึ้นไหมคะ
ดีค่ะก็แบบคนเต็มบ้านแล้วมันอบอุ่น
เห็นมีรูปสวีทสวีทกอดคอคีรัง
คิดถึงจังอะไรอย่างเงี้ยเออ
แคปชั่นแคปชั่น
ไม่
เหมือนพอกลับมาแล้วพอมีโอกาส
ไม่ได้เจอนานค่ะเหมือนแบบเขาโอ้ขอโทษค่ะเขากลับไปก่อน
เออ
เหมือนแบบ10 กว่าวันมั้งคะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่นู่นมันก็แบบ ถ้าไม่มีอะไรทำเท่ากับอยู่บ้านเราอะไรอย่างนี้ก็เลยคิดถึง
คิดถึงแต่เขาก็สู้กลับด้วยการคิดถึงมากกว่า
ไม่ยอม
แต่ก็คุยกันทุกวันไหมคะระหว่างแบบ
<laughs> ก็
ที่ไม่เจอกัน
ในระดับหนึ่งค่ะในระดับหนึ่ง
อ่ะพูดถึงที่ไปแบบไปเซอร์ไพรส์คิมหน่อย
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยยังไงบ้าง
<laughs> จริงๆแบบรู้มานานแล้ว
นานแค่ไหนนานแค่ไหนพี่หมากบอกให้เหยียบไว้ยังไงบ้าง
รู้สึกว่านานอ่ะเพราะว่าเปลี่ยนตั๋วหลายรอบด้วย
เออ เพราะคิมบอกเราเนียนมากเลยอะเราเนียนมากจับแบบ
ก็ ตอนที่กระโดดออกมาจากที่ที่แอบคิมมองแล้วก็แบบใครอ่ะ
เห็นว่าก่อนหน้านี้คิมมีแบบวิดีโอคอลถามย่าว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มีเช็คมีเช็คเออมีเช็คตลอดว่าเออ
แล้วพวกเราเนียนมากพวกเราตกใจมากว่าเราเก็บเป็นความลับได้ยังไงนานขนาดนี้คือไม่มีใครรู้เลยค่ะแบบรอบข้างไม่มีใครรู้เลยจริงๆค่ะ
เออ แล้วเราแบบ
จริงๆมันมีความอึดอัดไหมว่าไม่กล้าบอกคิมทั้งที่เรารู้มานานแล้วอยากแบบ
ไม่ได้อึดอัดแต่ตื่นเต้นค่ะก่อน
กลัวหลุดกลัวหลุด
กลัวโป๊ะกลัวหลุด
ใช่ค่ะแล้ววันที่พี่หมากจะขอคิมอ่ะก่อนที่เขาจะขอพวกเราก็แบบกี้กระโดดกระโดดกระโดดใช่ค่ะตื่นเต้น
ประมาณ
ดีใจกับเขาทั้งคู่มาก
เห็นว่านอนอยู่อย่างนั้น3 ชั่วโมงกว่าแบบว่า
อะไรนะคะ
เห็นว่านอนอยู่อย่างนั้น
เก็บตัว
เก็บ
3
เก็บตัว
ตัว
ชั่วโมงอยู่ตรงนั้น
อยู่3 ชั่วโมง
ใช่ แล้วก็พี่หมากหาไม่เจอสักที แล้ววันนั้นหนาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
เออ เออเออ
แต่ก็สู้
ก็ดีค่ะตื่นเต้นเข้าไปใหญ่รู้เลยค่ะว่าพี่หมากต้องตื่นเต้นมากๆใช่
เออยังไงบ้างยังไงบ้าง
เขาต้องตื่นเต้นนะคะ
กับความ
เออเออ
เพราะว่าเขาเดินรอบโรงแรมหาที่ที่เขาซ่อนกันอยู่
กับเราในฐานะเพื่อนล่ะครับความรู้สึกที่เห็น moment ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้เห็น moment
อ๋อ ใน happy มากๆก็คิมร้องไห้ไม่หยุดเลย
น้ำตาแตกเลยไหมคะ
เออ
อ๋อดีใจดีใจมากๆค่ะกลับมาดูคลิปกันนะคะ
เพราะคิม
อืม
แล้วทุกคนก็นั่งแบบว่าน้ำตาซึมกันทุกคนเลย
คิมบอกว่า
เพราะคิมก็ถามว่าถามย่าว่านี่มันคือเรื่องจริงหรือมันคือความฝัน
ใช่แล้วก็แบบถีบเท้าถีบเท้า
นึกภาพออก
เนี่ยน่ารักมากเลย
ก็คือเหมือนหยิกหยิกให้แบบว่ามันคือความจริง
ใช่แบบเขาช็อกมากๆแล้วเขาก็มองแบบใครใครใครแล้วเมื่อเห็นเราจริงๆอะเขาโหน้ำตากระเด็นออกมาจากตาแล้วร้องไห้ใหญ่
เออ
นี่เขาเล่าเท่าหนูไหมเนี่ย
ถือว่า
ใช่ เล่าเหมือนกัน
เขาบอก
เล่าเหมือนกันเล่าเหมือนกัน
เขาบอกว่าถ้าเขาเล่ามันจะยาวหน่อยนะเพราะว่า
เล่าเหมือนกัน
โอเค
story เยอะ
เออ
กลัวกลัวกลัวเล่าเกินเพื่อน
เล่ากันเพื่อน
ถือว่าภารกิจนี้สำเร็จไปด้วยดีเออ
สำเร็จสำเร็จค่ะ
พอเห็น moment แบบนั้นแล้วใจเราแบบเฮ้ยถ้าเป็น moment ของเราอะไรอย่างเงี้
เออหันไปมองช่างภาพหันไปมองช่างภาพที่ถ่ายรูปอยู่ไหม
แอบมีคิดมา
กลัวเพื่อนเซอร์ไพรส์กลับไหม
พี่ณเดชน์อ่ะ
ก็สบตากันนิดหน่อย
กับพี่แบร์
แล้วพี่แบร์มีปฏิกิริยาไงกลับมาพอ
เออพี่แบร์ว่า
ไม่
สบตา
แบบ เขา happy มากเลยเขาเป็นตากล้องค่ะ
เออ เออ
แล้วเขารูปทุกอย่างวิดีโอที่ถ่ายก็คือพี่แบร์ถ่าย
เออ จังหวะ
เห็นว่าก่อนที่เขาจะลงได้ก็คือรอพี่แบร์ไปล้างฟิล์ม
เขาบอกว่ารอรูปจาก
ใช่
ต้องบินกลับไปนอร์เวย์
เราคิมบอกรอรูปจากเรา
หนูว่าต้องบินกลับไปนอร์เวย์แล้วก็แบบไม่ได้ทำอะไรเลยเปิดกระเป๋าวิ่งไปร้านฟิล์มล้าง
ไม่เป็นไร
เพราะว่าร้านยังไม่เปิดวันอีสเตอร์
เพราะว่าถามทุกวันว่าล้างยังล้างยังล้าง
จังหวะนั้นมีกลัวเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ไหมคะจังหวะที่แบบว่าจะเออ
อ๋อไม่
<laughs> เกิด
คิมก็มั่นใจอย่างนี้เหมือนกันว่าไม่
คิมเขาก็บอกอยู่แล้วว่าไม่มีทริปเนี้ย
พี่ณเดชน์เป็นคนเก็บความลับไม่ได้ค่ะ
อ่
อ๋อ
เขาจะแบบ
า
เรามั่นใจว่าเราจะจับเขาได้
ยุกยิกยุกยิก
ไม่รู้ไม่เอาเดี๋ยว jinx it ค่ะ
เออ
เดี๋ยวจริงเดี๋ยวจริง
ไม่รู้สึกไงว่าความกดดันมันจะมาอยู่ที่เราแล้ว
เออเพราะว่าอ่ะคู่นั้นจบไปแล้ว
เพื่อนไปหมดแล้ว
เออตอนนี้เหลือเราคนเดียวเนาะ
เออ
ก็รอให้มันเป็นเซอร์ไพรส์แล้วกันค่ะจะได้ตื่นเต้นเท่ากับคิม
อ่
เออ
หรือการที่พี่
า
อ่ะแล้วเรา
แบร์ไปครั้งนี้ไปเจอพ่อเราเพื่อไปคุยเรื่องนี้หรือเปล่า
ไม่ค่ะ เขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
ไม่หรือไม่บอกเรา
หรือเราไม่รู้หรือเปล่า
เขาแอบมี moment ไปคุยกันสองคนหรือเปล่า
เออ
I don't think so ไม่น่าค่ะเพราะว่าพ่อก็เป็นคนที่เก็บความลับไม่ได้เหมือนกัน
อ่า
อ่าเราจะจับได้หมดเลย
ก็หนูจะต้องน่าจะต้องมีใครสักคนบอกค่ะ
อ่า อันนี้อยากให้คลิปคิมแต่งแบบว่าเป็นฝั่งเป็นฝาไปเรียบร้อยก่อนไหมแล้วคู่เราค่อยตามไปหรือว่าอาจจะมีระหว่างทางหรือว่าอะไรยังไง
หรือว่าขอเป็นคู่สุดท้ายอ่ะ
เออ
โอ้ยคู่สุดท้ายเลยเหรอ
ไม่ไหวหรอกไม่มันนานไป
ตอนนี้ก็สุดท้ายแล้วนะ
มันนานไปก็
กลางๆก็ได้
ไม่รู้อ่ะแต่
ขอตามดีกว่า
ให้มันเกิดเมื่อมันเกิดดีกว่าค่ะเมื่อไหร่ก็
ตอนนี้ยกภาระให้พี่แบร์แล้วกันเนาะ
อ่ะ
ค่ะ
แล้วเราจะต้องแบบว่าแต่งตัวสวยไว้
เออ
ตลอดเวล
ตลอด
standby รอ
า
อะไรอย่างงี้มั้ย
จริงๆตลกมากเลยค่ะพี่หมากอะบอกให้พวกเราเตรียมชุดเตรียมชุด
อ่า
แล้วแบบถึงวันอะคิมเหลือแต่กางเกงวอร์มอะค่ะ <laughs>
ใส่หมดแล้ว
เพราะฉะนั้นก็เป็นประสบการณ์ค่ะถ้าไปเที่ยวทริปต่อไปต้องมีแต่ชุดสวยทุกวัน
เออ
อ๋อต้องมี
เออ
ต้องเตรียมความพร้อมเตรียมความ
การเปลี่ยนตัวในทุกๆวัน
ต้องเตรียมความพร้อมสวย
พร้อม
เหมือนทุกคนก็บอกว่าคิมแบบไม่รู้จริงๆเพราะชุดที่ใส่ก็คือแบบว่าเออ
ทุกวัน ไม่รู้เลยไม่รู้จริงๆ
เออแล้วเราเตรียมอะไรไปให้เพื่อนไหมคะวันไหนแบบวันนั้นอะไรเงี้ย
ไม่ค่ะเปลี่ยนตัว3รอบก็คือ
พอแล้ว
ได้พอแล้วค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
สามรอบ
ได้แค่นี้จริง
ก็ถือว่าดีใจกับเพื่อน
ดีใจมากๆค่ะ
อืม
เป็น moment ที่ดีมากๆมากๆเลย
อื
เรา
เขาบอกแพน
มอ่ะ
มีอวยพร
ยังเพื่อน
เรามีอวยพรอะไรเขาไหมอ่ะ
ก็ณตอนนั้น ไม่รู้ว่าพูดอะไรไม่ออกทุกคนร้องไห้กันหมดเลยค่ะแต่ว่ารู้เลยค่ะว่าเขาแบบเขาเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆค่ะเขาจะต้อง happy กันมากๆแน่นอน
คิมบอกคุณเพื่อนยังครับว่าให้เตรียมตัวยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคิมบอกคุณเพื่อนยังว่าต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
เขามี plan ยังไงบ้างหรือยัง
เออแบบ
ไม่รู้เลยค่ะหนู
ให้ตัดชุดรอหรืออะไร
ยัง
ว่าเขาน่าจะไม่รู้
เตรียม
ยังไม่ได้บอกอะไรพวกเรา
เออ
แต่เราก็พร้อมใช่ไหมพร้อมตลอดเวลาถ้าเกิดเพื่อนจะประกาศ
แน่นอน
หรือว่าจะรอรับดอกไม้ในงานของคิมแล้วก็เป็นคู่ของเรา
หนูก็รอรับทุกครั้งหนูไม่เคยได้เลย
อุ้ยถ้าพูดอย่างนี้คิมต้องเดินมาให้เราแล้วล่ะ
เอาดอกไม้ดอกไม้
งานนี้ได้แล้วแหละ
เออ
หนูเตรียมกันค่ะ
ถามถึงเรื่องที่ซื้อบ้านให้คุณแม่ที่นอร์เวย์ค่ะซื้อไว้นานหรือยังเอ่ย2
ค่ะ
ปี
ช่วงโควิดค่ะช่วงโควิดนะคะแล้วแบบราคามันลงด้วยค่ะ
อืม อืม
แบบพอซื้อไหวในช่วงนั้น
ทำไมต้องไปที่นั่นนะคะ
เออ
ปกติทุกคริสต์มาสคือคุณอากับคุณน้าบ้านอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะแล้วก็แบบทุกปีมันหนาวมากตอนที่เราดูพลุแล้วแม่พูดทุกปีว่าอยากมีบ้านตรงนี้
อืม อ่า
แล้ว เหมือนแบบย่ากับพี่สาวก็ดู market ตลอดว่ามันจะมีไหมใครจะขายแล้วก็มีพอดี
ค่ะ เออแต่เราอะอยู่ตรงนั้นก็คือแบบว่าอาจจะไม่ค่อยได้บินกลับไปอะไรเงี้ยดูแลยังไงอะคะตรงนั้น
คุณพ่อค่ะ
พี่สาวอยู่
คุณพ่อดูออก
ตอน
คุณพ่อกับพี่สาวค่ะ
ตอนที่บอกคุณแม่คุณแม่ยังไงบ้างเซอร์ไพรส์ยังไง
คุณแม่
ไม่ จำไม่ได้แล้วอะ
เอา
แม่ตกใจแม่ตกใจ
อ่าให้ยังไงให้ยังไง
ให้ เป็นแบบเป็น screen cap เฉยๆค่ะ
อ่า
เพราะว่าแบบมันอยู่ที่นู่นแล้วเราอยู่ที่นี่แล้วแค่
อ่า
screen cap แล้วก็บอกว่า congratulations
เอ
new home baby
เออแม่ยิ้มแบบ
เออ
ยิ้มค่ะยิ้ม
เออ
ถามได้ไหม
แล้วเราจะมีแผนค่ะ
วิววิวสวยมากค่ะแย่
ตอนนั้นราคามัน
มา
อ๋อ
ราคามันจะต่างกับที่ไทยเยอะไหมคะหมายถึงว่า
เยอะเยอะค่ะเพราะว่าเมืองเขาเล็กมากค่ะออสโลเป็นเมืองเล็กค่ะเพราะฉะนั้นแบบบ้านมันน้อย
บ้านอะไรเงี้ย อืม มันก็เลยจะอันน่าจะสูงนิดนึง
ถามตอนหลังก็ได้
ก็ไม่คิดจะซื้ออะไรอีกค่ะ
ชิ้นใหญ่แล้ว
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 แล้วไปรอบนี้ได้ไปอยู่เลยไหมคะ
อยู่ค่ะอยู่
เปรมปริม
หรือต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็เข้าตรงนี้ได้นะพี่นัทถ้าจะเอา
ถามเรื่องพี่แอนเลยไหม
เรื่องเอาเลยเหรอ
เอาเลยก็ได้มันก็
โอเค
เพราะตอนจบจะได้ถามเรื่อง
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งหลายเรื่องนะเหมือนไปสัมภาษณ์พี่แอนครั้งก่อนก็บอกว่าจะมอบมงแบบเจ้าหญิงวงการบันเทิงต่อให้เรา
เราได้ดูใช่ไหม
เราเห็น
เห็นแล้ว
พี่แอนสัมภาษณ์ใช่ไหม
ยังไงคะรับไหมคะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมรับมงต่อไหมคะ
ไม่หนูว่าหัวหนูยุกยิกเกินไปมันต้องแบบ
เขาบอกว่าเราแบบเหมาะที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เพราะว่าคุณสมบัติเราเข้าทาง
ได้ อะไรอย่างเงี้ย
เขาเลยจิ้มเรา
เขิน
คือไม่กล้ารับหรือยังไง
เขินไหมคะที่คนแบบว่ามองแบบนี้พี่แอนมอง
เราก็เหมาะสมอยู่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอะแอบดีใจค่ะเพราะว่าทำงานกับพี่แอนมาหลายรอบแล้วแบบเขาคือ legend จริงๆค่ะเขาแบบทำทุกอย่างด้วยใจมากๆก็ดีใจที่พี่แอน คิดแบบนั้นค่ะ
อย่างนี้ถ้าเราเป็นว่าที่เจ้าหญิงเราต้องเลียนแบบหรือว่าต้องเจริญรอยตามพี่แอนยังไงบ้าง
จะพยายามแบบว่าเป็นนักแสดงให้เก่งเท่ากับพี่แอน แต่ว่าขอไม่รับตำแหน่งได้ไหม
ไม่รับ
ทำไมอ่ะมันกังวลกดดันหรือยังไง
กดดันยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ มันฟังดูแบบ
อย่างนี้ยิ่งใหญ่
อ่ะอีกเรื่อง
มันพอละ
อีกเรื่องหนึ่งถามถึงเรื่องน้องเรา
น้องชาย
คนโฟกัสน้องชาย
น้องชายเราอ่ะ
มีคนเปิด
เออ
เชื่ออยากถามมาก
เออหลายคนโฟกัสที่น้องชายเรา
คนปลื้ม
ยาย่าโสดไหม
ทุกคน
แต่เขา16
ถ่ายหน่อยสิน่ารักมากเลยญาญ่าน้องเป็นคน
เป็น ลูกของน้องสาวแม่
มันตบหน้ายิงอย่าง
ลูกพี่ลูกน้อง
ไม่ได้เจอ3 ปี
ตบหน้ายิงเลย
น้องเขาแบบว่ามีอยากพา
จริงจังมากเลยอ่ะ
เข้าวงการ
เด็กมันโตไว้
อ๋อ
น้องน่าจะไม่
อ๋อหรอน้องไม่ชอบ
น้องพูดภาษาไทยไม่ได้เลย
แต่น้องน่ารักมาก
หล่อ
มีแฟนคลับเยอะแล้วนะญาญ่า
จริงเหรอคะ ก็เดินไปไหนมาไหนก็คนทักว่าเป็นพี่น้องกันหน้าคล้ายอ่ะ
มีคนเปิดวาร์ปด้วยอะค่ะ มีคนไปเปิดวาร์ปน้องชายด้วย
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ป
รู้จักไหม
แปลว่าอะไรอ่ะ
เปิด
แบบว่าหา
สนใจถามหาว่าคนนี้คือใคร
ตามหาโซเชียลมีเดียของน้องอะไรอย่างเงี้ย
ใครเขาคือใครนะ
แล้วน้องเขารู้ไหมว่ามีคนติดตามเขาเยอะ
เออ
ติดตามต่อไปหนูว่าน้องต้องหล่อขึ้นมากๆ
แล้วตอนนี้เขารู้ยังว่าเป็นที่ฮอตในประเทศไทย
ที่ไทยกรี๊ดกราดอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าเขาไม่ค่อยแค ร์เท่าไหร่
จะชวนมาอยู่ไทย
ยากไหมอ่ะว่าแบบว่าเออทำไมช่วงนี้มีคนแบบเข้ามา
ติดตามมาจียอดเพิ่มขึ้น
ไหมอ่ะ
เขามีไอจีด้วยเหรอคะ
ไม่มี
ไม่รู้แบบว่าแบบคนไปเปิดอะไรเงี้ยเขารู้ไหมอ่ะเขารู้ไหมว่ามีไม่รู้เลยเขาไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับ
โซเชียลเหรอ
มีแผนชวนมาอยู่ไทยไหมคะเผื่อจะได้มีงงมีงาน
มาเที่ยวมาอะไรอย่างงี้ไหม
น่าจะมาปีนี้ค่ะ
อ๋อ
มาอยู่เหรอคะหรือว่ามาเที่ยวเลย
พาเข้าวงการไหมเราจะได้เป็นที่สองแบบเออ
ดันน้อง
พูดไทยไม่ได้
ฝึกได้ไหมญาญ่า
ย่าฟังเสียงด้วย
ไม่เป็นไรญาญ่าญาญ่าไม่เป็นไรสินเสมอกันนักข่าวก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เหมือนกัน
โอเค พี่ยาขอบคุณนะพี่ยาขอบคุณมากค่ะ
เยอะมาก
สินเสมอกันนะ
ย่าย่าย่ามาซับเหงือก
มันนั่ง
ตรงนี้ด้วยจ้าญาญ่าญาญ่าต่อตรงนี้นะ